เสียงไซเรนดังสนั่น สะท้อนก้องไปทั่วตรอกแคบๆ ควันไฟโขมงปกคลุมไปทั่ว ทองดี สุนัขจรจัดผู้น่าสงสาร ได้แต่ซุกตัวอยู่ใต้ตู้ขยะเก่าๆ ดวงตาฉายแววกังวล เมื่อคืนก่อน เขาถูกพรากไปจากอ้อมแขนอันอบอุ่นของพลอย เด็กหญิงที่เขาเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขา แต่แล้ว จู่ๆ ร่างกายของเขาก็พลันสั่นสะท้าน เกิดแสงสีฟ้าประหลาดส่องประกายออกมา พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัวของเขา เจ้าจะเข้าใจสิ่งที่มนุษย์พูด เป็นเสียงของเทวดาตนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ทองดีตกใจ แต่ความหวังก็ฉายขึ้นมาในดวงตา เขาต้องหาพลอยให้เจอ วันรุ่งขึ้น ด้วยความสามารถใหม่นี้ เขาเริ่มออกตามหาพลอย เขาเดินตามกลิ่นที่จางหายไปเรื่อยๆ ผ่านผู้คนมากมาย ที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน แต่ตอนนี้เขารับรู้ทุกคำพูด ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกอย่างที่พวกเขาพยายามจะสื่อสาร เขาได้ยินเสียงแม่ค้าที่บ่นเรื่องยอดขาย คนส่งของที่โอดครวญเรื่องรถติด และคู่รักที่กระซิบกระซาบคำหวาน แต่ไม่มีกลิ่นของพลอยเลยแม้แต่น้อย ความสิ้นหวังเริ่มคืบคลานเข้ามา จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้เสียงดังอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง หนูคิดถึงพ่อกับแม่ หนูอยากกลับบ้าน เสียงของเธอคุ้นเคยเหลือเกิน ทองดีรีบวิ่งไปดู ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเขาสลาย พลอยยืนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ใช่พลอยที่เขารู้จักอีกต่อไป เธอผอมซูบ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า และที่แย่กว่านั้น เธอไม่จำเขา ไปให้พ้นนะเจ้าหมา พลอยตะคอกใส่ทองดีอย่างแรง ราวกับเขาเป็นตัวน่ารังเกียจ ทองดีรู้สึกเจ็บปวดราวกับมีใครบีบหัวใจของเขา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาจำได้ว่าพลอยชอบตุ๊กตาหมีตัวโปรดที่เขาเคยคาบมาให้เสมอ เขาจึงวิ่งกลับไปที่ตรอกเดิม ค้นหาอย่างบ้าคลั่ง ท่ามกลางกองขยะ เขาเจอตุ๊กตาหมีตัวนั้น ขาดวิ่นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงเป็นตัวโปรดของพลอย เขาคาบตุ๊กตาหมีตัวนั้นกลับไปหาพลอย วางมันลงตรงหน้าเธออย่างอ่อนโยน พลอย จำผมได้ไหม ผมทองดีเอง เสียงของเขาดังขึ้นมาอย่างชัดเจนในความคิดของพลอย พลอยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองตุ๊กตาหมี จากนั้นก็มองมาที่ทองดี ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ทอง ทองดี น้ำตาของเธอไหลรินอาบแก้ม เธอโผล่เข้ากอดทองดีอย่างแรง ฉันคิดถึงนายเหลือเกิน พ่อกับแม่ของพลอยที่กำลังเดินออกมาจากบ้าน เห็นภาพนั้นก็ถึงกับอึ้ง เมื่อทองดีเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างฉาฉาน พวกเขาก็เข้าใจ พลอยประสบอุบัติเหตุและสูญเสียความทรงจำไปบางส่วน แต่ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ของทองดีและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้ง เป็นการพบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข และความทรงจำที่กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์